นี่ใส่ลงไปเลยนะครับผม ไปแบ่งให้ตากล้องแบ่งกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้ได้นี่มา ของอร่อยประจำปีทุกท่านเลยอึ่งอึ่งอึ่ง วันนี้ได้อึ่งมานะครับผม มาต้มอึ่ง ไม่ได้ไปซ่อนนะครับผมซื้อเขามาครับผม อันนี้ได้มาครึ่งโลนะครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บอันนี้ก่อนยอดมะขามอ่อนวันนี้ครัวชาญจะต้มใส่ยอดมะขามอ่อนนะครับผมแล้วก็กินกับแจ่วนะครับ ทุกท่าน ดูยอดมะขามอ่อนมีไหมครับท่าน นี่บ้านครัวชาญนี่ เยอะแยะเลยนะครับผมยอดมะขามอ่อนนี่ ทุกท่านจำได้ไหมคลิปที่แล้วครัวชาญก็ อันนี้นะครับเนาะ เอาแมงจีนุนครับผมตัวนี้แหละ หน้าบ้านนี่แหละครับผม เก็บยอดมะขามอ่อน ต้มใส่อึ่งแล้วก็กินกับ อันนี้นะครับผม กินกับแจ่วขมๆ เอาเยอะๆหน่อยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตอนนี้ โอ้มะขามหลอกเยอะปีนี้นะครับผมน่าจะติดเยอะนะครับ ตัวนี้ นี่ พอแล้วครับผม มาลูกเครื่องปรุงก่อนนะครับ นี่เครื่องปรุงก็น้ำมันโอ้ น้ำมันก็จะหมดแล้วนะกล้อง น้ำปลาครับผมข้าวคั่วอันนี้ทำเจียวเกลือ ชูรส พริกป่น พริกลาบ ก็กระเทียมครับผมอันนี้ขมิ้นสดนะครับ ข่าขิงมะนาว หอมโหยายพริกอันนี้ยอดมะขามอ่อนนะครับผมแล้วก็ตะไคร้นะครับเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องแล้วก็ต้มน้ำร้อนก่อนนะครับผมอันนี้ต้มเครื่องก่อน ขมิ้นครับผม ครับอันนี้ ครับผม ขมิ้น แล้วก็ข่าครับผม แล้วก็ขิงนะครับ กินด้วยนะครับผม โคตรชาตินะของโปรดเลยนะครับเมนู อร่อยประจำปีนะครับผม กระเทียม พริกนี้เดี๋ยวครัวรัฐฉานจะใส่พร้อมอึ่งนะครับผม นี่ก็ใส่ไปนี่ พริกตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ เอาละครับผมมาวางหม้อก่อน วางหม้อลงแล้วนะครับผมนี้ใช้เตาเล็กอยู่นะครับเตาใหญ่ยังใช้ไม่ได้ครับผมช่วงนี้ฝนตกนะครับทุกท่านเลย ใส่น้ำ ช่วงนี้จะเป็นเตาเล็กก่อน นี่ใส่เครื่องครับ แล้วก็ต้ม ก็ปิดฝาไว้รอน้ำร้อนเราค่อยมาใส่ อึ่งนะครับผม
A few moments later.
ระหว่างที่รอเราก็ทำน้ำจิ้มแจ่วรอแล้วนะครับผม ปรุงเดี๋ยวค่อยใส่น้ำ ปรุงเครื่องไว้เฉยๆครับผม ข้าวคั่ว ใส่ลงไป ใส่พริกป่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผงนัว เกลือนิดหน่อยครับผม หอมหัวใหญ่ มะนาวครับผมเดี๋ยวเราค่อยปรุงทีเดียวด้วยนะครับถ้าเราจะคั่วมันจะไม่อร่อย <laughs> ขัดไม่ได้เลยสิ เอาล่ะ กันนะครับผมน้ำร้อนหรือยัง ว่าน้ำจริงน้ำตะไคร้ออกหรือยังว้าทูคอเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว นี่ใส่ลงไปเลยนะครับผม ว้าว ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับผม ก็ปิดฝาไว้เดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องนะครับผมครับผมเดี๋ยว เอามาใส่ยอดมะขามอ่อนก่อนนะครับ1 2 3โอ้โห ใส่ยอดมะขามอ่อน ปรุงเครื่องแล้วนะครับผมผงนัวเกลือนะครับผม แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ2 นาทีครับ
A few moments later.
ผม มาดูกัน1 2 3 น่ากินไหมแล้วก็เร็วๆมา ตักออก โอ้โห นี่ มันได้กี่ตัว เดี๋ยวแบ่งให้ตากล้องแบ่งกัน ภาษาอังกฤษ4ตัวนะครับผม ที่เหลือเก็บไว้ให้ ตากล้องบ้างโอ้โห มาแล้วครับผม เดี๋ยวปรุงน้ำจิ้มก่อนใส่หอมหมูใหญ่ลงไปนะครับ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนครับผมเอา น้ำต้มอึ่งนี่แหละ ถึงจะอร่อย หอมข้าวคั่วครับผม มาแล้วมาแล้วแล้วก็มาครับผม <laughs> เมนูอร่อยประจำปีนะครับทุกท่านเลยเจียวผมเจียวหอมๆข้าวคั่ว โอ้โหร้อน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  เหมาะอีดำเนินคุณผู้ชม ของอร่อยประจำปีนะครับผมเคี่ยวไว้หนุบหนุบ ถ้ามันมีไข่มันยิ่งอร่อยกว่านี้อันนี้ยังไม่มีไข่นะครับทุกท่านเลยเดี๋ยวมาลองมาหิบน้ำดูนะครับผม เปรี้ยวยอดมะขามอ่อนนะครับเนาะ แล้วก็เปรี้ยวหวานครับผม ใส่พริกลงไปโอ้โหเข้ากันดีมากครับทุกท่านเลย กล้องนี่ ต้องพูดเยอะแล้วแต่กล้องนี้เจียวอย่างนี้แหละ ดูแบบเป็นตัวแบบนี้เลยครับผม หอมข้าวคั่วดู น้ำนี่แหละอร่อย ยอดมะขามอ่อนนะครับ นี่ค่ะ เผ็ด จบคลิปนี้มานี่นะครับผู้ชม <coughs> เอาต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนกำลังใจให้ทานด้วยนะครับ สวัสดีครับ